HUAWEI PURA X มาอยู่ที่นี่แล้วทุกคน ทุกคนก็รู้ว่าอุ้มเนี่ยบ้าเรื่องของ form factor ขนาดไหน ตอน 2 ทบก็คลั่งใช่ไหม3ทบก็คลั่ง มาถึงครั้งนี้ทำไมอุ้มถึงบ้ามากรู้ป่ะ เราอยากได้อะไรที่มันเปลี่ยนวงการมือถือเนี่ยได้อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งไม่รู้ว่าตัวนี้ของจริงจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยววันนี้มาแกะกล่องให้ดูพร้อมๆกันเลยนะคะ กล่องมาแบบสีทองอลังการแบบนี้ อุ้มเลือกเป็นสีแดงมา สีแดงเนี่ยมันจะเริ่มนะคะที่รุ่น RAM 16 กิกนะคะ ความจุ 512 กิกนะ รุ่นอื่นเนี่ยจะเป็นสีอื่นๆนะคะ ขาวดำเทาประมาณนี้ มาเริ่มแกะกันเลยดีกว่า อ่ะกรีดเลยละกัน ไปพร้อมๆกันนะ 1 2 3 ไป ขอกรีดแบบถนอมเลยนะ โอเค กรีดเสร็จปุ๊บ เราดึงแกะกันเลยดีกว่า ทองอร่ามมากแม่เจ้า โอเค เอายังทุกคน ไปนะ 1 2 3 ว้ามีกล่องสีขาวชั้นในนะคะ แล้วก็ Harmony OS อีกหนึ่งความตื่นเต้น คือไม่รู้ว่าลง .apk หรือว่าแอป Google ได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์ไปพร้อมกัน 1 2 3 หุยแกขนลุก ไม่ค่อยมีขนหรอก แต่ว่ามันลุกขึ้นมา สวยมาก สวยมาก เนี่ย อุ้มอ่ะใช้ 3 ทบอยู่ใช่ป่ะ แล้วก็รู้สึกเลยว่าหัวเว่ยช่วงนี้แบบ top form เวอร์มากนะคะ top form เวอร์มาก เดี๋ยวขอดึงมาเก็บไว้ตรงนี้ก่อน ให้ดูอุปกรณ์ในกล่องนิดนึงว่ามีอะไรบ้าง น่ากลัวมากคำนี้ Harmony Next นะคะ น่ากลัวมาก ถึงเวลายอมรับความจริงแล้วว่าเราต้องขยับไปที่ตัว next กันนะคะ อุปกรณ์มีที่จิ้มซิมเนาะ แล้วก็น่าจะมีเป็นเคสให้นะคะ ให้ดูเคสนิดนึง อ๋อ เคสเป็นแบบขาวนะ เคสเป็นสีใสๆแบบนี้นะคะ โอเค แล้วก็ในกล่องก็จะมีเป็นนี่นะคะ เป็นอะแดปเตอร์เนาะ กับสายชาร์จเป็น USB Type C to C อันนี้คือของในกล่องเนาะ แต่แน่นอนสิ่งที่เราอยากเห็นมากที่สุดนะคะ ก็คือ feeling ครั้งแรกในการเห็นการพับหรือว่าการเปิดตัวเครื่องนี้นะคะ เดี๋ยวอุ้มจะสไลด์ออกมาแล้วกัน 1 2 3 ว้าโอ้ เฮ้ยทำสวยจริงแก สวยจริง และ3ท่อนเนี้ยมันเป็น3 texture เว้ย อันนี้จะเป็นแบบไปข้างๆนะคะ เป็นแนวขวางเนาะ อันนี้เป็นแนวตั้งนะคะ แล้วก็อันนี้เนี่ยจะเป็นแบบเรียบๆ แต่ว่าเป็นหนังหมดเลย เป็นหนังหมดเลย แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยจะมีหน้าจอ อ่ะ ขอพลิกมาดู เฮ้ย ไซส์ดีมาก ไซส์ดีมาก อ๋อ นี่ต้องเปิดข้างบนตรงนี้ดิ เดี๋ยวขอเปิดกันนะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว คือตอนแรกอะกลัวว่าจะถือมือเดียวยาก แต่ทุกคนดูดิ นี่คืออยู่ในมืออุ้ม มืออุ้มค่อนข้างเล็กนะคะ ไซส์ที่อยู่ในมือเนี่ยประมาณนี้ ว้าว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว Harmony OS นะคะป่ะ เดี๋ยวเราขอ Setting มีภาษาอังกฤษนะ ยังมีภาษาอังกฤษอยู่นะregion นะคะ โอเค เลือกไปก่อนนะ skip ไปก่อน โอเค อันนี้ agree and continue นะคะ continue ไป เดี๋ยวเซตแป๊บหนึ่งกลับมาแล้วทุกคนหายไปงมกับเครื่องนี้มา 5 ชั่วโมงได้ ตั้งแต่ซื้อมือถือใหม่มา นี่เป็นการงมที่ยาวนานที่สุดแล้วก็ยากมากๆสำหรับอุ้มนะคะต้องบอกแบบนี้ว่าการที่เขาเนี่ยใส่ซอฟต์แวร์มาเป็น Harmony OS เวอร์ชัน5.0 หรือว่าตัว Next เนี่ย มันก็ทำให้ตัวเครื่องลื่นไหลมากอ่ะเดี๋ยวทำให้ดูดูนะปึ๊บปึ๊บคือแบบโอ้โหลื่นมากลื่นมากจริง สุดๆไปเลยนะคะ แต่ว่ามันก็จะมีปัญหาตามมาก็คือวิธีการลง Google คุณจะใช้วิธี microG อะไรพวกนี้ไม่ได้แล้วนะ คุณจะลง APK ธรรมดาไม่ได้แล้วนะ มันมีวิธีอยู่นะคะ แต่ถามว่าลงได้ไหมเนี่ย อุ้มก็ใช้งาน Facebook นะคะ ได้ตามปกติเลย YouTube นะคะ ก็สามารถดึง Account Google ได้นะ หรือว่าแอปอื่นๆนะคะ พวกนี้ก็ใช้งานได้ปกติเลย Line เลยก็ใช้ได้นะคะ มีข้อแม้นิดนึง เวลาที่เราจะลง .apk เราไม่สามารถจะดาวน์โหลดนะคะ แล้วให้มัน install ผ่านพวกแบบ Google Chrome หรือว่า Internet Browser ได้แล้ว คุณจะต้องมีวิธีนะคะ ซึ่งวิธีทั้งหมดตรงนี้ด้วยความที่ไปศึกษามาประมาณ 5 ชั่วโมงได้ เดี๋ยวขอแยกไปอีกคลิปหนึ่งนะคะ มีหลากหลายเรื่องเนี่ยเกี่ยวกับตัว Harmony OS เนี่ยเวอร์ชัน5.0 อันนี้เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอีกทีนะคะสำหรับตัว Next ขอแยกไปอีกคลิปหนึ่งแล้วกัน คลิปนี้เราจะมาคุยกันกับตัว PURA X กันก่อนค่ะ moment แรกที่อุ้มเนี่ยสัมผัสมันเป็นยังไงบ้างนะคะ feeling การถือในมือดีมาก นี่เป็นอะไรที่แบบถูกต้องสุดๆไปเลยนะคะสำหรับการทำมือถือจอพับได้ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ถูกใจทุกคนก็ได้ทำไมถึงอย่างนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงนะคะ เวลาที่เราพับลงมา มันจะมีความแปลกๆนิดนึง เพราะว่าหน้าหลักนะคะที่เป็นหน้าจอด้านหน้าเนี่ย มันจะหันแบบนี้ทุกคน บางทีเนี่ยอุ้มยังเปิดกลัวเปิดอุ๊บอย่างนี้อยู่เลยเสียวเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจริงๆเนี่ยมันต้องเปิดมาเป็นแนวเปิดข้างฟรับแบบนี้นะ อุ้มเป็นคนบ้ามือถือจอพับได้มากนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบบ้าเรื่องของ form factor มือถือมากๆ ตรงนี้รอบๆตัวอุ้มเนี่ยทุกคนอาจจะไม่เห็นอยู่นอกเฟรมมีมือถือ 1 ทบ 2 ทบ 3 ทบ แล้วก็มีพับเล็กเต็มไปหมดเลยนะคะ เดี๋ยวขอเทียบให้ดูกันคร่าวๆแล้วกัน แน่นอนว่าเราต้องเอาจากพับแบบเดียวกันก่อนนะคะ ก็คือจอพับตลับแป้งนะที่เราชอบเรียกกันนั่นเองนะคะ ถามว่าไซส์หน้าจอตัวไหนใหญ่กว่ากัน ก็ขึ้นอยู่กับการอ้างอิงนะคะ อย่างตัวนี้จริงๆเนี่ยตามสเปคก็คือ 6.7 นิ้ว ตัวนี้ 6.3 นิ้ว ซึ่งการจะบอกว่าไซส์มือถือมันเท่าไหร่นะคะ มันอยู่ที่ทะแยงมุมเนี่ยของใครเยอะกว่ากัน เพราะฉะนั้นอันนี้คือความต่างนะคะ ดูแบบนี้เห็นอยู่แล้วว่าฝั่งนี้จอมันจะแคบกว่าใช่ไหมแต่มันได้ความสูงกว่า ฝั่งนี้จอมันจะกว้างกว่านะคะ แต่ว่ามันจะเตี้ยกว่า มันจะแตกต่างตอนไหนรู้ไหมทุกคน เอาง่ายๆเลย อุ้มกดเข้าแกลเลอรี่ดูรูปสักรูปหนึ่ง นี่คือขนาดของภาพที่แตกต่างกันอุ้มเอามาวางไว้ในระนาบเดียวกันนะคะ นี่คือพื้นที่ที่หายไปของตัว Z Flip 6 นะ ซึ่งไม่ผิดนะทุกคน บางทีเราถ่ายวิดีโอที่เป็นแนวนอนหรือเราดูคลิปนะคะ ที่เป็นคลิปมาจากโรงหนังที่มันเป็นแนวนอนมากๆ ฝั่งนี้ก็เสียเปรียบเช่นเดียวกันต้องถึงบอกว่า อาจจะถูกใจตัวนี้อาจจะถูกใจบางคน ตัวนี้อาจจะถูกใจบางคนนั่นเอง แต่ว่าโดยรวมนะคะ พอมันกว้างขึ้นคอนเทนต์เนี่ยที่มันเป็นที่เราใช้งานกันปกติ มันก็จะใหญ่ขึ้นด้วยนะคะอ่ะอันนี้เนี่ยเป็นจอพับตลับแป้งไปแล้ว ขอมาถึงตัวพับใหญ่นิดนึงว่าเป็นยังไงนะคะ ขอเริ่มจากพับใหญ่ที่เป็นหน้าจอด้านนอก อันนี้คือ Magic V3 เนาะที่ผมใช้งานอยู่นะคะ ก็โอเค อันนี้มันเป็นไซส์เนี่ยประมาณเดียวกับมือถือปกตินะคะ รุ่นอื่นๆอยู่แล้วที่เป็น bar type เนาะด้านหน้าอยู่ที่ประมาณนี้ แล้วก็ถ้าคุณเปิดเข้ามา ฟึบ ก็จะได้หน้าจอที่ใหญ่ขึ้นมาประมาณนี้นะคะ หน้าจอที่ใหญ่ขึ้นมาแบบนี้แลกกับอะไรบ้าง ก็แลกกับน้ำหนักที่มากขึ้นใช่ไหมคะ แลกกับจริงๆก็คือไซส์เนี่ยที่อยู่ในกระเป๋าของเราเนาะ อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าคุณเนี่ยชอบแบบไหนนะคะ เพราะว่าตาม fact แล้วเราสามารถจะพับตัวนี้ลงมาได้อยู่ที่ไซส์นี้นะคะ ทั้งที่จริงๆหน้าจอเวลาที่เรากางออกมาเนี่ย เวลาดูเราคอนเทนต์นะ แทบจะเท่ากันเลยนะ ด้วยความที่อัตราส่วนของมันไม่เหมือนกันนั่นเองนะคะ และความเจ๋งอีกก็คืออันนี้อุ้มเทียบให้ดูเนาะ ระหว่างตัวนี้ แล้วถ้าอุ้มเอาเนี่ยตัว Z Flip 6 มาพับบ้าง ปึ๊บ อ้าว ทำไมตอนพับคุณไซส์เดียวกันล่ะครับนะ นี่คือความเจ๋งอย่างหนึ่งนะคะของตัว PURA X นะคะ คือเวลาที่พับแล้วจริงๆก็เป็นไซส์เดียวกับตัว Z Flip 6 นั่นแหละ แต่ว่าเวลาที่กางขึ้นมานะคะ ก็จะได้หน้าจอที่ค่อนข้างใหญ่ใช้ได้เลยนะ ทีนี้ไปกันต่อขอเทียบกับมือถือที่เป็นทรง bar type ปกตินะคะ ก็คือเดี๋ยวผมเทียบกับตัว iPhone 16 Pro Max ให้ดู เทียบกับ iPhone 16 Pro Max นะคะ แล้วไหนๆแล้วก็ขอเทียบกับตัว S24 Ultra กันด้วยแวบ สองตัวนี้นะคะ น้ำหนักอยู่ประมาณ 200 กว่ากรัมนะ 220 230 ใช่ไหมคะ ตัวนี้นะสำหรับตัว PURA X นะคะ ตัวนี้น้ำหนักเพียงแค่ 197 กรัมเท่านั้นเอง แล้วก็พกพาไปในกระเป๋าเราได้ที่ไซส์ประมาณนี้นะคะ ดีนะ คือมันเป็น form factor ที่อุ้มอยากให้ทุกคนเลียนแบบเลยอะนี่ภาวนาให้ค่ายอื่นทำเลยนะ <laughs> หัวเว่ยอย่าโกรธกัน แต่ว่ามันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆนะคะ ตราบใดที่ฝั่ง Harmony OS เนี่ย ตัวที่เป็น Next เนี่ย มันยังใช้งานที่ไทยลำบากนิดนึงนะคะเทียบให้ดูกับลูกรักอุ้มแล้วกันตอนนี้ <laughs> จริงๆก็พกอยู่หลายเครื่องอยู่นะคะ แต่สำหรับ3ทบ ตัวนี้ก็เป็น3ทบที่ดีที่สุด เพราะว่าแน่นอนว่ามีอยู่ตัวเดียวนะคะ อันนี้คือไซส์เทียบกับ3ทบแบบที่กางออกมานะคะ จะอยู่ที่ประมาณนี้ และถ้าอุ้มพับเข้าไปวับ แต่ถ้าพับแล้วก็ต้องพับตัวนี้ด้วย 2 ตัวนี้เรียกว่าเป็นสุดยอดนวัตกรรมของทางหัวเว่ยแล้วกันเนาะ หลังจากที่ใช้งานมาอุ้มรู้สึกเลยว่าปีนี้หัวเว่ยแบบมาแรงมาก แล้วก็มาดีมากจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในทรงที่เป็น PURA X นะ หรือว่าในทรงที่เป็น3ทบนะคะ ทุกครั้งทำให้อุ้มตื่นเต้นมากๆ ทีนี้ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะ อุ้มว่าไอตัว PURA X เนี่ยเขาน่าจะได้แรงบันดาลใจมาจากตัวนี้ตัว BB Passport นะคะเทียบไซส์ให้ดูแล้วกัน หลายคนน่าจะอยากเห็นเนาะ ห่างกันหลายปีเนาะสำหรับอายุนะคะ แต่ว่าไซส์ใกล้เคียงกันเลย เมื่อก่อนเราจะรู้สึกว่าหุ้ยมันก็พกยากอยู่นะสำหรับ BB Passport แต่พอ มาถึงปี 2025 นะคะ เราได้ความกว้างที่แบบใกล้เคียงกันมากเลย พื้นที่ตรงนี้กลายเป็นหน้าจอแล้วเรียบร้อย และเราก็ยังพกเนี่ยได้ง่ายด้วยนะคะ ด้วยการพกพาไปแค่นี้เลย แต่เนี้ยตอบโจทย์จริงๆ ทีนี้ถามว่าฟินไหมก็ต้องบอกว่าฟินแหละ เดี๋ยวอุ้มจะเข้านะคะ แต่ละแอปให้ดูนิดนึงละกัน สมมุติคุณไถฟีด Facebook นะคะ ดูพื้นที่ที่คุณจะได้ดิ ลองเทียบกับมือถือที่กำลังดูอยู่ตอนนี้นะคะ แล้วก็ดูไซส์เห็นไหม คุณจะได้พื้นที่ขึ้นมาเนี่ยเต็มตาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็อุ้มอ่ะบอกนิดนึงว่าตัวนี้ยังไม่สามารถจะพิมพ์ไทยได้นะ ตัวคีย์บอร์ด คีย์บอร์ดเนี่ยมันเป็นซีเรียนะ แต่ว่ามันดันเป็นซีเรียที่ไม่สามารถจะเลือกภาษาไทยได้ แล้วก็เวลาที่เราลงนะคะ ถ้าเราลงคีย์บอร์ดจากใน Store มันจะไม่สามารถใช้งานภาษาไทยได้ แม้เวลาที่มันอยู่ในเครื่องอื่นแล้วจะใช้ได้ พอมาอยู่บน Nex นะคะมันจะตัดภาษาอื่นๆออก มันจะเหลือแค่อังกฤษนะคะ เหลือจีน เกาหลี อะไรแบบนี้จะใช้ได้ แต่ว่าภาษาไทยไม่ได้นะคะ แต่ว่าอ่านได้ปกตินะ แล้วก็ฟอนต์ไทยก็อ้วนน่ารักดีนะ เนี่ยแสดงผลประมาณนี้ ใหญ่เต็มตามากนะคะ เดี๋ยวเข้า TikTok ให้ดูกันต่อนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ดู เจ๋งมาก คุณได้แบบเหมือนความกว้างตรงนี้ออกมานะคะ แล้วก็เวลาที่เราอัพคลิปขึ้นไปนะคะ มันก็ได้ดูแบบเต็มๆแบบนี้เลย ฟินแกฟินมาก แล้วก็ถ้าคุณเนี่ยเล่นเอาปกติก่อนแล้วกันนะคะ Google Map นะอันนี้มีคนบอกว่าให้อุ้มลอง test ดูว่ามันสามารถที่จะนำทางได้ถูกต้องจริงหรือเปล่า เดี๋ยวไว้อุ้มจะลอง test ให้ดูนะคะ แต่ให้ดูแล้วกันว่ามันสามารถดึง Account เนี่ยของเราเนี่ยมาใช้งานได้เลยนะคะ รวมไปถึงเนี่ย Google Chrome ด้วยสมัยนี้อุ้มเปิดเนี่ย Trading View นะคะ อุ้มลองเอามาเป็นแนวนอนดูประมาณนี้ ขออภัยที่อุ้มมี indicator เยอะไปหน่อยแต่ว่าโดยรวมนะคะ ก็เรียกว่าพื้นที่เนี่ยใหญ่โตดีนะคะ แล้วก็ถ้าใครคุ้นเคยไซส์นี้ก็คือไซส์พวก iPad mini นั่นเองนะสำหรับอัตราส่วนนะคะ แล้วก็หน้าจอคอมเนี่ยที่เป็น PC หลายๆรุ่นเนี่ยก็จะใช้เป็น 16:10 แบบนี้นั่นเองนะคะ ไปต่อที่ YouTube กันบ้างดีกว่านะคะ YouTube ตัวนี้เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวกด play ให้ดูเลยแล้วกันนะคะ แล้วอุ้มเนี่ยจะเปลี่ยนมาเป็นแนวนอน คุณดู นี่เป็นครั้งแรกเลยมั้งที่เวลาที่เราใช้งานมือถือเราจะเห็นขอบดำนะคะ ด้านบนแบบหนาๆเตื้อๆแบบนี้เลยนะ แต่ว่าครั้งนี้พอมาอยู่บน PURA X นะคะ มันเหลือขอบบนประมาณนี้เองข้างล่างนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ถ้าอุ้มขยายนิ้วนะคะ ปึ้ง พื้นที่ด้านข้างสูญเสียไปน้อยมาก แล้วก็ได้หน้าจอที่เต็มๆแบบนี้นะคะ ฟินมากนะ ฟินมากจริงๆสำหรับการดูนะคะคอนเทนต์ใน YouTube แต่ว่าต้องเป็นอัตราส่วนแบบนี้นะทุกคน ถ้าไปเจอ 21:9 อะไรแบบนี้ก็จะสู้นะคะ พวกฝั่งตัวก่อนๆไม่ได้นะ พวก 46 อะไรแบบนี้นะคะ part นี้คือ part ที่อุ้มเนี่ยลงผ่านตัวแอปพลิเคชันหนึ่งชื่อว่า Easy Aboard นะ เดี๋ยวไว้ค่อยมาแนะนำกันว่าทำยังไง มันมี part หนึ่งนะคะกับการลง APK เดี๋ยวอุ้มขอเข้า ROV ให้ดูนิดนึงอันนี้นะคะเป็นขนาดจริงๆเวลาที่อุ้มเล่น ROV เข้ามือมาก เหมือน iPad mini มันจะประมาณนี้ใช่ป่ะ อันนี้เนี่ยเหมือนเล็กลงไปอีกนะคะ ก็ทำให้เล่นเกมเนี่ยมันมือมากยิ่งขึ้น แต่เสียดายนิดนึงค่ะ ถึงจะเลือกเป็นHigh Frame Rate ได้ แต่ว่าตัวนี้ FPS เนี่ยอยู่เพียงแค่ 30 เท่านั้นนะคะ อยู่เพียงแค่ 30 เท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่อยากจะขอ concern เอาไว้ ยังไม่ได้เล่นเกมแบบเต็มๆนะ เดี๋ยวไว้ค่อยมา test กันอีกทีนึงนะคะ ว่าเล่นแล้วเป็นยังไงบ้าง แต่โดยรวมก็น่าจะโอเคอยู่นะ แค่เสียดายนะคะ FPS เนี่ยมันน้อยไปนิดนึง แต่ว่าพื้นที่หน้าจอคุณต้องชอบแหละ เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่ได้นะคะ เห็นเนี่ยรอบๆแบบเต็มๆเลย ด้านบนใหญ่นะคะ ด้านข้างเนี่ยเยอะเลยนะ ดูว่าใครเนี่ยเข้ามาทางไหนเนี่ยได้ง่ายมากๆ เดี๋ยววันนี้อุ้ม test แล้วผมเล่าให้ฟังกันอีกทีนึงค่ะ ทีนี้เนี่ยแอปพลิเคชันอื่นๆเนี่ยเวลาที่เราลง APK นะคะ เราจะต้องลงผ่านอันนี้ดอยตรอง <laughs> ไม่รู้ว่าอ่านยังไง ดอยตรองตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวช่วยเนี่ยในการลง APK แต่ว่า APK ต้องเป็น .apk นะคะ ถึงจะลงผ่านดอยตรองได้ ถ้าไม่ใช่นะคะ .apk ก็ต้องไปลง โอ้ มันจะมีวิธีอยู่ค่อนข้างยุ่งนิดนึง เดี๋ยวเล่าให้ฟังคลิปหน้านะคะ ว่าเป็นยังไง ทีนี้ experience ในการใช้งานนะคะ ถ้าสมมติคุณใช้งานมือเดียวเป็นยังไงบ้าง อันนี้คือมือเดียวนะ มืออุ้มเนี่ยค่อนข้างเล็กนะคะ ถามว่าเล่นนานๆเมื่อยไหม เมื่อย เราจะรู้สึกเกร็งนะคะ ตรงประมาณนิ้วนางเนาะ เพราะว่าเราวางนะคะ ไว้ประมาณนี้นะ ก็ค่อนข้างเกร็งเหมือนกัน ถามว่าหน้าจอพับมือเดียวได้ไหม ได้นะ นี่ดันอย่างนี้ออกไป ปึ๊บ เสียวนิดนึง แต่ว่าทำได้นะคะ ในรูปแบบนี้ หน้าจอด้านหน้า หน้าจอด้านในเนี่ย 6.3 นิ้วนะคะ หน้าจอด้านหน้าอยู่ที่ 3.5 นิ้วนะคะ ก็มีพื้นที่ของกล้องอยู่ตรงนี้นะ ซึ่งเราสามารถเซลฟี่ตัวเองด้วยกล้องหลังได้นะคะ กดเข้ากล้องตรงนี้นะคะ แล้วก็ถ่ายตัวเองได้เลยนะ หรือว่าเราจะเปิดจากด้านใน ความเก๋ก็คือมันไม่ให้เป่าๆปี้ๆนะจ๊ะ มันมีโหมดฟังก์ชันหนึ่ง ชื่อว่า Dual Preview ซึ่งไอ้ Dual Preview เนี่ย คุณสามารถเลือกนะคะ เป็น Camera Preview แบบนี้ก็ได้ หรือว่าคุณเนี่ยอยากจะให้แฟนเราเห็นน้องแมวกระโดดแบบนี้จะได้ยิ้มอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ แล้วก็ยังมีเนี่ยหลากหลายแบบนะคะ ที่เราสามารถมาเลือกเนี่ยตรง Dual Preview อันนี้ก็แบบกวนๆดีนะ เลือกได้นะคะ ก็เป็นความเก๋หนึ่งเนี่ยที่ทางหัวเว่ยเนี่ยเขาใส่มาให้เรา ถ้าถามว่าคุณภาพกล้องเป็นยังไงบ้าง ยังไม่ได้ test อะไรมากนะคะ ตัวนี้เนี่ยเลนส์หลัก 50 ล้านพิกเซลเนาะ แล้วก็ tele 8 ล้านพิกเซล optical zoom 3.5 เท่า ultra wide 40 ล้านพิกเซลนะคะ จัดเต็มมากๆเลย แล้วก็มีอีกเลนส์หนึ่งนะคะ เข้ามาดูเรื่องของความอิ่มของสีนะคะ ความละเอียดอยู่ที่ 1.5 ล้านพิกเซลค่ะ แน่นอนว่ากล้องด้านในเราไม่ค่อยได้ใช้กันหรอกสุดท้ายเนี่ยก็จะมาใช้กล้องนี้ในการเซลฟี่นั่นเองนะคะ ภาพที่ออกมาสีอิ่มจริงๆ ถ้าเทียบนะคะกับตัวอื่นๆนะ ในบรรดามือถือจอพับได้ตอนนี้นะคะ นี่น่าจะเป็นตัวหนึ่งที่แบบถ่ายรูปออกมาดีมากๆ ถ่ายคนนะคะ สวยเลย ดูดิ นี่คือใช้ ดูดิ ตัดขอบโคตรดี เนี่ย แล้วก็สีหน้าอะไรเอ่ยนะคะ ดูอิ่มมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้น่าจะตอบโจทย์นะ คือเอาจริงอิจฉาเลย เพราะว่าคุณพี่ตัว Mate XT นะ สีมันสวยแหละ แต่ว่ามันไม่ค่อยสดเท่าไหร่นะคะ อันนี้ยังให้สีสันที่ดูสมจริงกว่านะ ยังไม่ได้ลองถ่ายอะไรอื่นๆนะคะ ตัวอย่างเนี่ยจะประมาณนี้สำหรับภาพนิ่งนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะสำหรับใครที่เล็งตัวนี้มาอย่างยาวนานนะคะ อุ้มเองเป็นคนที่ชอบอะไรแล้วเป็นคนคลั่งใช่ป่ะเราก็ชอบตัวนี้มากเราก็นั่งดูทุกวันเลยอยากได้มากนะคะ หาหนทางสุดๆไปเลย เพื่อจะให้ได้นะคะ PURA X มาเล่นเองแล้วก็มาให้ทุกคนดูด้วย วันนี้เนี่ยอุ้มตอบโจทย์อุ้มแล้วก็คือได้เล่นแล้วนะคะ ได้ลองแล้วว่าเป็นยังไง ถ้าทุกคนอยากซื้อตาม ถามว่าซื้อได้ไหม คุณจะต้องมีความ expert นิดนึงถ้าเอาแบบว่ามาถึงแล้วใช้งานได้เลย คุณใช้ไม่ได้แน่นอนนะคะ อันนี้บอกไว้เลยนะ ถ้าคุณสามารถทำ microG ได้ด้วยตัวเองนะคะ ตั้งแต่รอบที่แล้ว รอบนี้เดี๋ยวคุณดูคลิปต่อไป คุณจะสามารถลงแอปพลิเคชันพอได้ เฮ้ย ไหนๆก็ไหนๆแล้วลืมให้ดูนะคะ การอ่านการ์ตูนนิดนึงแล้วกันนะสำหรับมังงะนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะ ก็อันนี้เนี่ยเป็นไซส์เห็นป่ะถ้าอยู่ในมืออุ้มแบบนี้นะคะ จะเห็นเลยว่าเหมือนเนี่ยเวลาเราอ่านการ์ตูนปกติเลยนะ เล่มการ์ตูนที่มันแบบไซส์ประมาณนี้นะคะ ซึ่งดีมากนะเป็นไซส์ที่แบบถูกต้องสุดๆไปเลยนะคะ แต่ว่าไม่สามารถลง MEB ได้ MEB เวอร์ชันล่าสุดอะทุกคน ไม่รู้มันเป็นอะไร นี่ยังไม่ได้ลองลงเว็บตูนนะคะ ว่าโอเคไหม ถ้าเว็บตูนได้เนี่ยก็ยังโอเคเนาะ ยังพอแบบเอาไว้ไถอ่านเว็บตูนได้นะคะ แต่เสียดายพอ MEB ไม่ได้เนี่ยนิยายมันอยู่ใน MEB หมดเลย ก็เป็นเรื่องนึงที่แอบน้อยนิดนึง เพราะว่านี่คือไซส์เดียวกับไอ้พวกแบบ e-book reader เลยอะเนาะ ถ้าได้ไซส์นั้นนะคะ ถึงจะลงแอปพลิเคชันอื่นๆมากมายไม่ได้ แต่ว่าอ่านหนังสือได้อุ้มก็โอเคนะ กับราคานี้แล้วก็คุณภาพกล้องแบบนี้นะคะ ซึ่งแน่นอนว่าพึ่งพาได้ แล้วก็ไซส์หรือว่าความแตกต่างประมาณนี้นั่นเองนะคะอ่ะวันนี้ฝากไว้ประมาณนี้ละกันเอ้ย นี่ตรงนี้ นี่หน้าจอด้านหน้า มันมีความเก๋นะทุกคน คือด้วยความที่แอปพลิเคชันทั้งหมดนะคะ แอปที่เห็น <laughs> ยาวอีกแล้วไอ้หน่อยขออีกหน่อยนึง ด้วยความที่แอปนะคะ ที่เราเห็นอยู่นะตอนนี้อุ้มเรียกว่าแอปพวกนี้นะ มันอยู่ในลิ้นชักนะคะ ลิ้นชักจะถูกปิดเอาไว้ ปิดไว้แปลว่าอะไร ข้างนอกจะไม่เห็นนะคะ หน้าจอด้านนอกตรงนี้จะไม่มีการเห็นนะคะ ตัวแอปพลิเคชันที่เราดาวน์โหลดมาจากหนทางอื่นๆ รวมถึงรูปนะคะ รูปในตัวเครื่องเราก็ไม่สามารถจะดึงเข้าลิ้นชักได้ใช่ป่ะ รูปในลิ้นชักเราก็ไม่สามารถจะดึงได้ มันต้องมีวิธีการ transfer นะคะ ยากแล้วใช่ไหมเดี๋ยวดูคลิปถัดไปว่ามันทำยังไงนะคะ แต่ว่ามันมีความเก๋ก็คืออย่างหน้าจอที่เป็นหน้าจอ lock screen แบบเนี้ยปึ๊บหน้าจอที่เป็น lock screen แบบนี้นะคะ เราสามารถที่จะเปลี่ยนมีรูปแบบให้เลือกเยอะแยะมากมาย เอารูปไปใส่ก็ได้นะคะ แล้วก็มันเป็นแบบว่าเนี่ยสมมติอุ้มเอียงใช่ป่ะ มันก็จะเอียงไปเอียงมาเขย่าเขย่าเขย่าอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็มีลูกเล่นเนี่ยให้เลขเนี่ยเยอะแยะมากมายอ่ะฝากไว้ประมาณนี้ละกันก่อนที่ทุกคนจะตกใจว่าเฮ้ยพี่อุ้มมันยากขนาดนั้นหรือเปล่า เดี๋ยวรอดูคลิปถัดไปว่าเป็นยังไงนะคะ ส่วนตอนนี้ใครมีคำถามอะไรยังไงก็ถามกันไว้เดี๋ยวอุ้มจะมาตอบละกันนะ ไปแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ก่อนหน้า สวัสดีค่ะ คลิปต่อไปนะรอดูด้วย